โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ มาเล่น Roblox นะ เป็นการถ่ายคลิปในคอมนะ เพราะหลังจากนี้ก็จะเห็นคลิปในคอมมากขึ้นเนาะ อย่างเช่นFunny Survival Taxi เนี่ยผมก็จะไปเล่นในคอมนะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเล่นในโทรศัพท์แล้วมันกะภาพมันดูไม่ค่อยดีครับ แล้วเล่นในคอมเนี่ยผมจะสามารถปรับภาพสุดได้เลย มันจะค่อยดูคมชัดนะครับ ลืมแนะนำตัวนี้จะเกม Roblox ใน Channel I am Nut นะ อ๋อเป็นแบบนี้ผมเห็นคาชาเขาเล่นนะก็เลยเล่น ผมไม่ได้ดูเยอะหรอก ผมดูแค่ตอนต้นเรื่องฮะ แล้วก็ลองมาเล่นนิดหน่อยแล้วล่ะ ก็ถึงแค่ตรงหนีผีฮะ แล้วก็ตายห่าเรียบร้อย ไม่ได้ตายเพราะผีนะ ผมกด restart เพื่อถ่ายคลิป <laughs> แจ่มปะล่ะ ตอนนี้ก็ รอเขา เดี๋ยวทำไมคนนั้นแต่งตัว เอ้ยแต่งตัวดีนะ แต่มันของเติมนะคันนี้ ไอ้ทรงผมเนี่ยของเติมนะผม ใช่ฉันมานานกว่ารู้ไหมมานานมากเลยกว่าจะถึงที่นี่ sorry ขอโทษนะ แต่บ้านฉันอยู่ไกลเมือง อย่างงั้นเถอะเข้ามาสิ เข้าไปเพื่อให้แกฆ่าไง <laughs> อย่ากดเพื่อนขอร้องมันแสบหูมากเลยผม <laughs> อย่านั่นไงมันกดแล้ว บอกเลยครับมันแสบหูมากนะถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเบาเสียงแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงไปเลยเลย โอ้โห คือมันเสียงดังมากนะครับ เรื่องนี้ขออภัยเลยนะ เพราะไอ้ปุ่มเนี้ยอย่าไปกดมันนะถ้าไม่เล่นแบบนี้นะ ขอร้องนะครับ อย่าไปกดมันเด็ดขาด เพราะมันเป็นสิ่งที่ อ้าว ไม่ อย่าทำอย่างนี้ <laughs> อย่าทำอย่างนี้ <laughs> Help me <laughs> มันไม่มีใครช่วยเลยอะ ติด เอาแล้วผีเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเบาเสียงก่อนเพราะว่าเสียงผีเขามันเสียงดังมาก โอเค เฮ้ย นี่มันทำให้ฉันโกรธมากเลยเนี่ย พลังงานอาจจะดับก็ได้ Help me Help me <laughs> ช่วยฉันด้วยขอร้องค่ะ ติด อะไรกันน่ะ เหมือนเห็นอะไรที่หน้าต่าง แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยครับผมติดอยู่ ต้อง restart ใช่ไหมเนี่ย ผมต้อง restart นะเพราะว่าถ้าเราไม่เล่นนั้นอยู่แต่งั้นก็ไม่สนุกจริงไหม ผมต้องซื้อ Robux เพื่อ <laughs> อย่ามาเก็บตังค์คนอย่างผมเลยครับ ผมไม่มีให้ <laughs> โอเค เปิด Windows แป๊บนึง โอเค เริ่มใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เราไม่ทำพลาดแบบตามเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่มันติดอะ <laughs> พลาดเลย คือพลาด อย่างมหันต์นะ ไอ้จุดเมื่อกี้วิธีเอาตัวรอดคือไปยืนอยู่หลังตู้เมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่หล่นไปติดเหมือนตู้ของผมนะ ที่ผมติดก็เพราะไอ้กระเป๋านะที่ผมใส่มาเลย <laughs> มันติดนะครับ ถ้าผมเอากระเป๋าออกนี่ผมคงรอดนะ ก็ถ้าใครถามว่าไอหางชุดอะไรพวกนี้ผมเอามาจากไหนก็ไอเนี่ย คือผมได้มาจากทำกิจกรรมนะ ส่วนมากก็ทำกิจกรรมอะนะ ผมมีแค่นี้พอแล้วผมไม่ต้องการปีกอะไรหรอก อะไร ใครจะเป็นทีมของฉันบ้างอะ จะบอด ใช่ ใช่ ฉันนานมากเลยนะ โอเค อันนี้ผมจะ ขอโทษที่ คือพอดีบ้านฉันมันไกลจากเมืองอะนะ ก็ยังไงก็เถอะ เข้ามาเลย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไม อ้าว ยังไม่ทันเข้าบ้านเลย มีผู้หญิงตายละ เนี่ย <laughs> คนหน้ายิ้มเนี่ย <laughs> ก็ใส่เสื้อสิ อย่ากดขอร้อง Don't click อย่ากดผิด Don't click please อย่ากดขอร้อง ผมเข็ดละ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมเป็นแมงมุมปากกระป๋อง <laughs> เราลงไปข้างล่างดีกว่าครับ ถ้าเราไม่วิ่งมันก็ไม่สนุกใช่ไหมแบบนี้ ใช้เวลานี้สำรวจรอบห้องนะครับผมก็สำรวจไปก่อนแล้วกัน มาตรงนี้สิ ตรงนี้เป็น อะไร ห้องเปล่าเหรอ ผมว่าไอ้ด่านหลังๆอะตรงนี้น่าจะมีจุดสำคัญนะว่าทำอะไรได้นะ โอเค ห้องน้ำห้องอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิม เหตุการณ์เดิมเป๊ะๆ เวล อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่ไม่ใช่โมโหมากเลยนะ เอ้ย เพื่อน เพื่อนนายหันมองข้างหลังก่อน แล้วนายช่วยเราที <laughs> เหมือนพลังงานมันจะดับอะนะ ฉันจะไป restart แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันกลับมา ไอ้เพื่อนก่อนที่นายจะไป restart อะช่วยฉันช่วยเราก่อน ไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว คิดอีกทีเราไม่วิ่งแล้ว <laughs> อยู่บนนี้ <laughs> เดี๋ยว เออ มีอะไรอยู่ที่หน้าต่างน่ะ <laughs> คนนี้บอก <laughs> ประตูสิงกันอยู่ที่เดียวหมดเลย ถ้าผีมันโดดขึ้นมานะ บอกเลยว่าวงแตกครับผม มาแล้ว มาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยน skin นะ อันนี้คือ skin รหัสเก่าผมนะที่ ผมเคยเล่นไว้นะ ผมใช้ skin นี้ครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักที <laughs> Me too. Oh shit Roblox Yellow ไหมตายแล้ว อ้าว Start Data ตาย Oh my god. I survive ฉันรอดเหรอเนี่ย ว้าว ทำไมพวกนายดูกลัวจังเลยอ่ะ รู้ไหมตอนที่นายไปอ่ะ มี monster นะ มันพยายามจะฆ่าพวกเรา แดก แดกจุด ฉันไม่เชื่อนายหรอกนะเพื่อน นายต้องเชื่อเราสิ มันตายไปคนสองคน ยังไงก็ตาม ไปหลับก่อนนะ ในคืนนี้ ไปนอนหลับกันก่อน โอ้ นั่นใครเนี่ย มันจะต้องเป็นพิซซ่าที่ฉันสั่งไว้แน่เลย พิซซ่าจริงเหรอ ไม่เหมือนใน map camping ป่ะที่ <laughs> ไอ้ map camping เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคือผมแบบกินอาหารแล้วก็ ทุกคนเขาไม่กินกันก็งงนะว่าทำไมไม่กินนะ แล้วมันบอกอาหารติดพิษผมตายเลย <laughs> ไม่นะคงไม่เหมือน map camping หรอกมั้งแล้วเราจะกินดีไหมคือ มันไม่มีใครกินแล้วก็ไม่กินนะแค่นั้นแหละ <laughs> เดินไป โอเคสำรวจกันที่ห้องน้ำก็ได้อ้าว อ๋อตอนกลางคืนแล้วนะ ฉันเชื่อแล้วว่านั่นเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากเลย ใส่อะไรลงไปในพิซซ่าเนี่ย อ้าวเดี๋ยว อ๋อเขาบอกแล้วพิซซ่ารสอะไรนะ โอ้ไม่ จะทำไงดี ฉันพกมาใน backpack อะ อ้าวพูดตามดอลลาร์ครับ backpack ใช่เหรอวะ ฉันต้องไปตามหามันเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหน backpack กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋า เร็วๆ backpack backpack 17 วิเอ้าเขาจะตายแล้วเร็ว ตามหากระเป๋า กระเป๋า โอ้นั่นมันเกือบไปแล้วน่ะเอ้ย อะไรอะ what อะหรืออันนี้ผมแปลไม่ออกนะครับสักที ทำไมนายทำไมแปลไม่ออก <laughs> นั่นมัน อะไร Starting to It show it will show nice sleep tonight มีโชว์ในคืนนี้กันเหรอ Wait check your kick friend from start from monster from ear monster กำลังจะมาอีกรอบเหรอนะ ไม่ทำไมคนนี้เป็นอย่างเงี้ยเอ้ยอันนี้ใน ไอ้ผีชีวะใช่ปะของไอ้ ผมจำได้ครับผม นี่แหละไอ้เวล ไงล่ะนี่ห้องของฉัน ว้าวดีไปเลยพวก โอ้ ออกไม่ได้เอ้า What again อะไร โอเค โอ้ shit ออกไปไม่ได้ด้วย โอ้ shit ทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยตู้ เอาตู้ก็โดดไม่ได้ ชิบหายแล้ว ตู้โดดไม่ได้ โอ้โห ปีนก็ปีนไม่ได้ ชิบหายแล้วไง ฉันว่าไฟมันดับอีกแล้วนะ ที่นี่มันหนาวจังเลย หนาวอยู่แล้วสิ ฮึบ เฮ้ย เราจะต้องพยายามโดดให้ได้ เฮ้ย ฮึบ เมื่อกี้ผมโดดติดอยู่อันนี้ไง เออเนี่ยรอดแล้ว <laughs> รอดแล้วกด spacebar ค้าง ที่ฟู your check move to from here เออ <laughs> เนี่ยวิธีรอดของผม <laughs> อ้าวโอเค เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ ฉันมันมีแพดที่living room living room นี่ห้องนั่งเล่นหรือเปล่า เราต้องไปลองตัวกันที่ห้องนั่งเล่นดู อะไร ผมแปลไม่ไอประโยคไหนก็แปลไม่ออกจริงๆนะครับว่าผมไม่ได้พูดนี่คือแปลไม่ออกจริงนะครับ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแปลได้ก็ไอพวกคำง่ายๆนะ ถ้าไหนแปลผิดหรือ ยังไงอะไรยังไงครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษครับ โอ้ shit อะไรเนี่ย The เฮ้ย hell the heck นี่มันเกิด the อะไรวะน่ะ ฉันต้องออกจากที่นี่ไม่งั้นตายแน่เป็นมีรูปของกระโหลกตรงนั้นเนี่ย โอ้ my god ตอนนี้พวกเราออกจากบ้านแล้ว แต่บัสยังอยู่ที่นี่ รถบัสยังอยู่ที่นี่ ทำไม เราไม่สามารถออกไปได้ อ้าว ทำไมอ่ะ น้ำมันหมดเหรอ อ้าว เช็ดละ พวกเราจะต้องกลับไปที่รถบัสนะ โอ้ my god อ้าว แล้วคนที่ไปก็ตาย รถบัสมัน กระเด็นออกไปแล้ว ฉันต้องหาทางอื่น แล้วคนที่ขึ้นรถบัสเมื่อกี้ <laughs> อย่าบอกแล้วว่าเขาไปแล้ว <laughs> มันต้องมีทางอื่น มันต้องมีทางไปจากที่นี่สินะ เฮ้ย ดูนั่นสิ มันมีที่to buy bus อะไร จะคิดว่ามันจะต้อง to อันนี้ไม่รู้อะ เราจะต้องหาคนมาช่วยเหลือ เฮ้ย ตรงนี้ทำไมมีคราบเลือดลงไปอ่ะ เฮ้ย มีเลือดอยู่ตรงนี้อ่ะ คิดว่าทางนี้สามารถไปได้นะ อ๋อเหรอ กูกินแป๊บนึง <laughs> ขอโทษสำหรับคำหยาบคายนะ เมื่อกี้ผมพูดออกไปนะ ผมโทษที โทษที เป็นตามช่วงวัยรุ่นนะ เราต้องลงไปหาคนช่วยเหลือ โอ้ my god ขึ้นไปแทนได้ไหม เราไม่อยากลงละ นั่นมาอะไรอ่ะ อย่าถามเรา เพราะเราก็ไม่อยากรู้ กรีด ฉันว่าหินมัน หล่นลงมา ไปสเต็กดาว นี่มันห้องอะไรเนี่ย เมื่อกี้เราต้องหาโคบาเหมือนมีคนหาเจอแล้วนะครับ นี่มันห้องอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เราต้องออกไปจากที่นี่ภายใน30 วินาที ชิปหาย อึ๊บ ฮัจจะ โอเค มองไม่ค่อยเห็น ถ้าเล่นในมือถือนี่ลำบากกันเนี่ย9 วิโอเคแล้วรอดครับผม มาเร็วเพื่อนมาเร็ว โดดมาเลย เฮ้ยเร็วเฮ้ย1 วิโดดมาอ้าว แหมเขาตายไปแล้ว เหลือเราไว้4 คนเหรอเฮ้ยโอ้โหเหลือ3ทางมันปิดแล้วเราทำไงต่อดี โอ้ไม่ เราต้องใช้ crowbar เพื่อมาเอามันออกไปเพื่อพามันออกไป น้อง crowbar อยู่ที่ใครอ่ะ ฉันมีแผนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่น ดีเวส ไอ้นั่นเพื่อนเราผมจะบอกอย่างนี้กัน เขาอยู่ที่นี่ เฮ้ยจะไปเรียกเขาทำไม เพื่อน ไอ้คนนี้ไปเรียกอีก ฉันจะไปช่วยนายเอง จุด เฮ้ย ไม่ อ้าวเพื่อนเราโดนปีศาจพาไป ฉันต้องหาทางไปจากที่นี่ ฉันต้องไปช่วยเขาเปล่าผมแปลไม่ออก ไหนพูดถูก เราจะต้องรู้ให้ได้มันคืออะไรเหรอ After follow cover fix ready the put end never end เราต้องไปที่ไฮเวย์แล้วเรื่องนี้ก็จะจบลง แล้วต้องหาโคบาแล้วก็พังประตูนี้ลง ประตูเอา มันมืดจังเลย แล้ว ไฟฉายก็ไม่ค่อยมีแล้วดิ เราต้องไปไฟฉาย มันดูไม่ดีนะที่จะไปคนเดียวเราจะต้องไปตามหาเพื่อนของเรา โอเคไปตามหาเพื่อนของเราเราตามผู้หญิงกันครับ เราเชื่อว่าผู้หญิงจะทำให้เราไปสู่ ถูกทางนะครับ <laughs> คนก็ตามมาติดๆเราเชื่อมั่นในผู้หญิงนะว่าเราเชื่อมั่นว่าเขาเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ <laughs> เล่นไปตามทาง เป็นเขาวงกตนะห้อง น้ำมันมืดนี้คือ ถ้าสายเติมหน่อยก็ซื้อไฟฉายมา <laughs> แต่ส่วนมากคนที่เล่น Roblox แนวนั้นเรื่องเขาจะไม่ค่อยซื้อนะครับผม เอาละ มาถึงตรงไหนเนี่ย ถูกทางหรือเปล่า เหมือนเดินไปเส้นตรงมาเรื่อยๆเลยเนี่ย เฮ้ย ถูกเฉยเลย เอ้า ทำดีมากคุณป้าป้า316ไม่คือผู้หญิงคนนี้เขารู้ทางเนี่ย โอ้โห ขอบใจมาก ขอบใจมากเลยคุณจริง ขอบใจมาก ขอบใจ <laughs> ถ้าไม่มีไม่รอด ไม่มีใครขอบใจฉันเลยเหรอ <laughs> Thanks ขอบใจกัน เพื่อน นายโอเคหรือเปล่า ทำไมมันยิ้มอย่างนั้นนะ แล้ว monster อยู่ไหน monster งั้นเหรอ อะไรคือ monster พูดงี้ ก็ monster ตัวสีแดงตา monster ตาสีแดง ที่ห้อง room อ่ะ แต่อันนี้ผมอ่านไม่ออก อันนี้อ่านไม่ออกใจเลย โอเคถ่ายอยู่นะ โอ้ อะ วาร์ปได้ My freak hunt. Oh shit. Maybe นายโอเคไหม ทำไม ฉันเชื่อว่าฉันจะทำให้คนหนึ่ง เอ้า เสียงหัวเราะครับผม เฮ้ย เธอทำได้ ขอโทษนะ บ้านฉันอยู่ไกลเมืองหน่อย ยังไงก็ตามเข้ามาในบ้านนะ What กลับมาเริ่มต้นนะ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะ กลายเป็นเราพูดเอง สรุปก็คือเราโดนปีศาจเข้าสิงเหมือนเพื่อนนะ แล้วก็ ไปชวนคนอื่น มาต่อนะผม เฮ้ยคือเรื่องนี้ก็ ใช้ได้ครับเนื้อเรื่องของแบบนี้นะ ก็ถ้าใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับจากไปก่อนนะ